สวัสดีครับ
อันนี้เริ่มยังครับ
สวัสดีครับ
ครับไปเลย เอาเลยเหรอแม่อย่างนั้นเหรอ เอาพูดถึงวันนี้หน่อยค่ะที่มาร่วมงาน
อะ ต้องสวัสดีก่อนไหมครับ
อ่า
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับโทมัสครับ
สวัสดีครับ ก้องครับ
ค่ะวันนี้ที่มาร่วมงานค่ะ เป็นยังไงบ้าง
ครับก็วันนี้ เป็นแบบเป็นเกียรติมากๆเลยครับที่ได้ร่วมงานกับ Component Club X Teletubbies ครับในวัน Pride Month ครับก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับแล้วก็มีความสุขมากๆเลยเพราะวันนี้แบบผมได้เจอแฟนๆเยอะๆมากเลยครับก็ผมจะอยากฝากแฟนๆคำหนึ่งครับเอ้ยเป็นประโยคหนึ่งแล้วกันเป็นภาษาจีนเพราะผมเพิ่งเรียนมา
ไม่เอาไอ้นี่นะ
ไม่ใช่บอกไอ้นี่ครับบอกว่าจินเทียนหว่อเหินเกาซิ่งครับแปลว่าวันนี้ผมมีความสุขมาก
อ่า
ครับผมก็ก้องก็ดีใจมากครับที่ได้มา ร่วมงานกับ Component Club ในคอลเลกชันของ Teletubbies นะครับเพราะว่าแบบก้องเคยดู Teletubbies มาตั้งแต่เด็กแล้ว แต่ว่าแบบลืมไปแล้วว่าแบบแต่ละตัวชื่ออะไรก็วันนี้ก็เพิ่งกลับมาทวนชื่อกันใหม่
ๆครับ
ชื่อว่า
ทิงกี้วิงกี้
ดิปซี่
ลาล่า
ครับผม
เออ รู้สึกวันนี้ดูคุณบอกว่า joy มากเลยนะกับการได้มาเจอเทเลทับบี้
อ๋อครับสนุกมากเลยครับแมสคอตน่ารักมากๆอืมเดี๋ยวงานหน้าเดี๋ยวใส่มาสคอตมาเองนะโอเคได้
สนุกดีครับ จริงๆคืออยากใส่มาสคอตเองเลย นะ
อ่ะเราชอบตัวไหนที่สุดในบรรดาสี่ตัว
ครับสำหรับของผมนะครับผมชอบ ทิงกี้วิงกี้สุดครับเพราะว่า
เพราะว่า
ทิงกี้วิงกี้สีม่วง
เอา ของก้องชอบโพสุดครับเอาใหม่เอาใหม่โพ
ทำไมครับ
เออ
อืม
เพราะว่ามันตัวเล็กดีมันเป็นแบบ
อ่ะ เออ
ตัวน้องสุดใช่ไหม
แค่เสียงอะอยากได้ท่าด้วย
โพ ถูกไหม
เออ ก็แปลว่าเราแบบว่าก็มีความชื่นชอบดูมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะพี่โททำไมถึงชอบกิมกี้
ครับเพราะว่าทิงกี้วิงกี้น่ารักดีครับเรารู้สึกว่าเป็นสีม่วงก็เลยชอบครับ
งั้นต้องทำท่าน่ารักน่ารักให้เป็นแบบกี้หน่อยละ
ชอบถ้าเออ
ขอหาท่าก่อนนะครับ
อยากให้น้องก้องสอน
เออน้องก้องสอนพี่หน่อยดิ
ยังไงนะ
น้องก้องสอนท่าน่ารักน่ารักให้พี่โทหน่อย
อันนี้คือ
อันนี้ทำแล้ว
อันนี้คือทำแล้วนี่อันนี้
เทเลทับบี้ไม่มีนิ้วนะ ว้ายว้าย
ขอโทษครับ
อ่ะอ่ะ อ่ะ
ชึบอ่ะพี่โอคิดท่าเองเลย
โอเคได้ครับ ท่านี้
แล้วชื่อล่ะ
<laughs>
พอแล้วครับพอแล้วครับ
อ่ะแล้วอย่างพี่โทเนาะเป็นนายแบบท่านหนึ่งเนาะถ้าจะให้แบบว่าจะต้องแต่งตัวนี่จะแต่งแบบยังไงดี
อ๋อสำหรับวันนี้เหรอครับหรือ
ไม่ถ้าให้จับน้องก้องแต่งตัวอย่างเงี้ยจะจับแบบไหน
อ๋อครับโหสนุกเลย ผมจะให้น้องก้อง แต่งตัวเป็น นักเรียนมัธยมครับ
อืมทำไมอ่ะ
เพราะว่า
ไม่หมายถึงว่าในคอลเลคชันเนี้ยคือเราจะจับ
เห็น
ก็จะแต่งก็คือจะดีไซน์ออกใหม่เลย
เป็น แบบใหม่แบบสับดีไซน์แบบพี่โทโอเค
อ๋อ ขอโทษครับโอเคครับ ครับโอเคครับก็สำหรับผมนะครับก็จะใส่ชุดสีชมพูให้น้องก้องครับแล้วก็ใส่ ผ้าพันคอครับ
เป็นลูกเสือเลย
ใช่
อ่า
อืมใช่เป็นแบบสีชมพู ใช่ครับทุกอย่างก็จะเป็นเสื้อกับกางเกงก็จะเป็นสีชมพูหมดเลยแล้วก็มี scarf ที่แบบ
อ่า
ไอ้นี่มาให้ด้วยครับเป็น accent หน่อย
แล้วเราจะผูกผ้าพันคอแบบไหนผูกแบบซูเปอร์แมนหรือว่าผูกแบบ
อ๋อผูกแบบลูกเสือเลยครับ
แต่พี่โทจะพูดแบบ smart
<laughs>
อ๋อ
อ่ะแล้วอย่างกล้องนะคะถ้าให้เลือกแบบว่าหนึ่งชิ้นอย่างเงี้ยเสื้อถุงเท้าผ้าพันคอกางเกงจะเลือกอะไรให้พี่โทดีสำหรับ
กางเกง
จะถ้าสมมติเป็นพี่โทจะ ต้องมีเสื้อข้างในก่อนหนึ่งตัวอาจจะเป็นแบบเสื้อสีขาวสีดำก็ได้แล้วกางเกงเอาเป็น กางเกง
ชิ้นเดียวไม่ได้ต้องหลายๆ
ชิ้นเดียวเหรอ งั้นเป็นผ้าพันคอแล้วกันครับเหมือนกันเพราะ
อืม
ผืนเดียวกัน
ว่า เผื่อพี่โทแบบ ซ้อมเต้น smart เนี่ยจะได้แบบเอามาแบบมีแล้ว
อ๋ออืมอืมอืม
พี่โทเต้นได้จริง
เต้นไม่ได้เต้นไม่ได้ครับผมว่าเต้นไม่ได้ผมขอบอกตรงนี้ก่อนว่าผมเต้นไม่ได้เลยครับ
ๆโอ้ยไม่ต้องถ่อมตัวหรอก
ผมไม่พูดจริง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 
คือจริงๆแบบคนที่แบบเก่งๆเขาชอบถ่อมตัวครับ
ไม่ แต่คนที่ ไม่ แต่คนที่แล้วไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่แต่
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนี้อันนี้เพราะเราเห็นพี่โทเต้นหรือเปล่าเรา
ว่า
ใช่ตอนแต่งหน้าแบบกล้องแต่งหน้าพี่โทแบบแต่งก่อนแล้วแบบ
เต้นยังไงนะน้องก้องพี่โทเต้นยังไงนะ
พี่ไม่เคยเต้น
พี่โทเต้นยังไงแบบพี่อยากเห็นตัวอย่างไงเต้นให้ดู
อ่ะ ใช่เต้นให้ดูหน่อยได้ไหม
ไม่หมายถึงว่าให้น้องก้องเต้นให้ดูหน่อยได้ไหม
ใช่น้องกองเต้นดูหน่อย
คือตอนที่แต่งหน้าแบบบางครั้งก็แบบไม่ค่อยจะเปิดตาก็แบบ
แล้วเปิดใจหรือเปล่า
มองไม่ค่อยถนัด
งั้นเดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวค่อยฝากกล้องนะคะแอบถ่าย
ได้ครับ
ลงให้หน่อย
เออ
เดี๋ยวแฟนๆรอดู
อ่า
วันนี้เลยไหม
โอ้ย
ต้องวันนี้แล้วแหละ
โอ้ย แต่ว่า น้องก้องต้องสอนท่าพี่นะเพราะน้องก้องอะเต้นเป็นอยู่แล้ว
ฮะ ไม่เคยเลยเพลงนี้อะ
อืม no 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 อย่าถ่อมตัวอย่าถ่อมตัวอย่าถ่อมตัว
ต้องแย่งกันเดี๋ยวรอดูทั้งคู่
ครับผม
<laughs>
โอเคงั้นเดี๋ยวขอให้แบบฝากให้แฟนๆมาช้อปปิ้งคอลเลคชันนี้กันหน่อยดีกว่า
ครับผมก็สำหรับใครที่อยากได้เสื้อกางเกงแล้วก็ถุงเท้า พันคออะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นคอลเลกชันเทเลทับบี้ที่แบบมันน่ารักน่ารักแล้วก็แบบเหมาะสำหรับเดือนนี้ด้วย เพราะว่าเป็นเดือนแบบ Pride Month เนอะก็ทุกคนก็สามารถมาเลือกช้อปปิ้งกันได้นะครับที่สยามเซ็นเตอร์ชั้น G นะครับ
ครับชื่อ Component Club X Teletubby ครับ ก็
ออนไลน์ด้วยนี่มันมีออนไลน์ด้วยใช่ไหม
แล้วก็ถ้าเกิดว่าแบบพี่ๆอยากจะซื้อช่องทางออนไลน์นะครับก็มีอยู่ครับคือ One Siam Super App ครับก็สามารถไปดูกันได้นะครับ Component Club X Teletubbies ครับ
ครับ
อ่าได้ถึงวันไหน
ได้ถึงสิ้นเดือนนี้เลยเดือนมิถุนายนนะครับก็ลายน่ารักมากทุกอันเลย
ใช่ครับแล้วก็แบบมีอ่ะแกะให้ดูหน่อย
อืม
เออ ชื่อ
ฮ่า
อันนี้คือตัวที่ติดหัว
ใช่
ใช่ครับแต่เมื่อกี้เป็นอุบิเหตุนะครับนึกว่าแบบมันออกง่าย
โอ้โห
อ่ะ
แต่ว่าออกยากมาก
อ่า อ่ะค่ะ อ่ะแล้วแต่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างแต่ละคนซุ่มซ้อม workshop กันไปถึงไหนแล้ว
โอ้ workshop ก็คือแบบสำหรับเรานะครับก็ได้ acting class มาเยอะมากๆเลยครับก็รู้สึกว่าเอาจริงๆเราก็เห็นกับตัวแล้วนะว่าแบบเออการที่แบบ
อ่า
acting class มาทำอะไรให้เราบ้างครับเพราะว่าล่าสุดนะครับผมก็ไป อู้ ไปทำงาน มาครับก็
แล้วไงต่อ
รู้สึกว่าแบบเฮ้ยได้ใช้ inner แบบได้เก่งขึ้นแบบได้ใช้ inner เยอะขึ้นแล้วก็แบบส่งสายตาได้ดีขึ้นแล้วก็แบบการจัดการตัวเองหรือแบบการทำท่าทางอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าทำทุกอย่างแบบดีขึ้นแล้วเหมือนกับว่าดูมี energy แล้วดูแบบ เขาเรียกว่าแบบมีรากฐานที่แข็งแรง
โอ้โห
อืม
มีรากฐานที่แข็งแรง
ใช่ไม่เพราะพี่ฟิตเนสเล่นขา
อ๋อ
เราเล่นทำเราเล่นเราเล่น
อ่าน้องก้องล่ะ
ครับก็ช่วงนี้ก็ workshop กันบ่อยมากครับก็ รู้สึกว่าพวกเราก็คงพัฒนาขึ้นจากวันแรกแหละก็จะตั้งใจทำให้เต็มที่นะครับยังไงก็ ฝากให้ทุกคนช่วยกันติดตามเรื่องกี่หมื่นฟ้าด้วยนะครับ
ครับฝากพี่หมื่นฟ้าและน้อง
ที่รักด้วยนะครับผมั
คร บ
ถามหน่อยตั้งแต่ workshop มารู้สึกว่าแบบอะไรที่ยากสำหรับเราในการเวิร์กช็อป
อะไรที่ยากสำหรับเราหรอ
บทเรียนไหนบทเรียนไหนยาก
อาจจะเป็นเรื่องแบบความจำแล้วกันเพราะว่าแบบที่ก้องเลือกเข้าวิศวะมาเพราะก้องแบบไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือเท่าไหร่แบบวิชาที่มันต้องใช้ความจำอะครับ ก็เลย มีปัญหาเรื่องความจำมาตั้งแต่แรกแล้วก็คืออ่านนะแต่ว่าอ่านแล้วมันไม่จำอะครับก็เลย <laughs> มีปัญหานิดหน่อยเรื่องการอ่านบท
แล้วเราจำพี่โทได้ไหม
ใครเนี่ยคนเนี้ย
พี่ชื่ออะไรอ้าวจำไม่ได้ซะแล้ว
แล้วเออแล้ว
แอคอย่างนี้มีคน
อ่ะเราพี่โทล่ะเป็นยังไงบ้าง
ครับอุปสรรคที่ผมได้เจอนะครับก็คือเป็นเรื่องของความจำเหมือนกันครับในเรื่องของการจำบทอะไรพวกนี้เพราะว่า ตั้งแต่แรกผมไม่ค่อยมั่นใจในเรื่อง แบบการจำเท่าไหร่ครับแล้วก็แบบเพิ่งมาฝึกแบบ พักๆนี้ครับเพิ่งมาฝึกความจำพักๆนี้ก็รู้สึกว่า ดีขึ้นแล้วก็แบบเริ่ม มั่นใจกับการจำมากขึ้นครับก็รู้สึกว่าตอนนี้ก็แบบยังพัฒนาความจำของตัวเองอยู่ครับก็จะพยายามให้ถึงที่สุดแล้วก็จะสู้ไปต่อครับเพราะว่าผมก็อยากให้แบบ ทุกอย่างออกมาดีครับไม่ว่าจะเป็นแบบการแสดงหรือแบบอย่างอื่นเลยครับเพราะว่าความจำก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆครับก็เดี๋ยวฝากติดตามแล้วก็ฝากเอ็นดูพวกเราด้วยนะครับ
เออ
เพราะว่าพวกเราก็จะ ทำเต็มที่กับซีรีส์เรื่อง
กี่หมื่นฟ้าครับผม
Your Sky Series ครับ
เออขายทุกครั้งที่ตอบคำถาม แล้วเราได้แบบ workshop อะไรกันแบบคู่กันบ้างหรือยังเข้าคู่กันอย่างนี้บ้างไหม
มันจะมีอ๋อมีมันมีเข้าคู่บานแค่ยังมีไม่เยอะมากครับแต่ว่าแบบมันจะแบบมีซีนที่แบบ รวมๆสำหรับหลายๆคนเพราะว่าแบบมัน workshop หลายๆคนด้วยก็เลยแบบ เป็นรวมๆกันครับส่วนใหญ่
เราคิดว่าถ้าเราแบบ workshop เข้าคู่กันเนี่ยเราจะยากไหมหรือว่าแบบคิดว่า flow แล้วตอนนี้
ก็น่าจะ flow ขึ้นกว่าตอนแรกนะครับเพราะว่าแบบพวกเราก็ได้ workshop ได้เรียน acting เพิ่มมากขึ้นแล้วก็น่าจะเก่งขึ้นแหละถ้าไม่เก่งขึ้นแล้วก็นะก็ต้องเรียนเพิ่ม
ครับ
เออ
ครับก็สำหรับผมนะครับก็รู้สึกว่า ยังไงก็ต้องแบบเข้าขากันมากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าแบบเราได้ใช้เวลากันเยอะแล้วเรารู้สึกว่าแบบสบายใจมากขึ้นแบบได้ทำอะไรเยอะๆด้วยกันอย่างนี้ก็แบบรู้สึกว่าผมกับน้องก้องก็สบายใจมากขึ้นครับแล้วก็แบบพร้อมที่จะแบบกล้าแสดงออกมากขึ้น ครับ
อ่ะแล้วสุดท้ายให้ขายจริงๆแล้วฝากแฟนๆหน่อยให้ติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อย
ครับผมก็ฝากพี่ๆทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราในการถ่ายทำซีรีส์ในอนาคตด้วยนะครับพวกเราก็จะทำแบบ ให้เต็มที่ที่สุดเลยครับผม
ครับเราก็จะทำให้ผลงานออกมาดีที่สุดที่เราจะทำได้เลยครับเราก็จะเป็นผมก็จะเป็นพี่หมื่นฟ้าในฉบับของผมที่ดีที่สุดแล้วน้องก้องก็จะเป็น
น้องที่รักในเวอร์ชั่นที่ทุกคนชอบด้วยนะครับผม
ครับ
อ๋อแล้วก็ขอฝากนั้นด้วย
เพิ่งออกเลย ใช่ไหม
หวยมันไม่ใช่ <laughs>
<laughs>
เพิ่งออกเลย
ครับก็ ฝาก pilot เขมจิราต้องรอดด้วยครับฝากพี่เก่งน้ำปิงและพี่เติ้ลเฟิร์สด้วยนะครับครับก็ pilot เพิ่งออกมาโหแบบ ซีนน่ากลัวมาก
ขนลุกเลย
ซีแรกเลย
อีกแล้วอีกแล้ว
ขนลุกเพราะว่ากลัว
หนาวหนาว
อ๋อหนาวครับผมเอาซีแรกน่ากลัวเพราะ
เพราะมีผีออกมา
ผีชื่อ
อ่า พี่กีนใช่ไหม
เล่นน่ากลัวมากๆเลยครับ
อ่า
เมื่อวานที่ปล่อยเนอะเราได้แบบว่าดูด้วยกันไหมคะ
ก็
pilot
อ่าเมื่อวาน
pilot เขมจิราใช่ไหมครับอ๋อไม่ได้ดูครับเพราะว่าน้องก้องไป
แบบ
เราจะแยกกันดูไม่ได้ดูด้วยกันไม่ได้ดู
อ๋อ
ครับไม่ได้ดูด้วยกัน
ด้วยกันแต่ว่าได้ดูแล้ว
ได้ดูแล้วครับ
ได้ดูแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างได้แซวสี่คนนั้นไปหรือยัง
อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวผมขอแซวก่อนแล้วกัน
อะไรยังไงยังไงสิ
<coughs> โอเค
ฮะ
อ่ะสมมติว่าเป็นเข็มจีรา
อันนี้คือต้องรอดใช่ไหม
อันนี้
ไม่ใช่
อันนี้คือพ่อ
อ๋อ
ครับ โอเคนะ โอเคแล้วก็ ไม่อยากกินของหวานแล้วอ่ะ กินอย่างอื่นดีกว่า
ฉันโทนเสียงนี้เลยเหรอ พ่อครูเขาพูดเสียงนี้เลยเหรอ
<coughs> ครับ ได้เวลากินของหวานแล้วสินะ
จริงเหรอเขาพูดอย่างนี้เลยเหรอ
อ่า ใช่ไหมครับประมาณนี้แหละครับได้เวลากินของหวานแล้ว
พี่ๆเขาขำอะไรกันเหรอพี่โท
ก็ได้เวลากินของหวานแล้วไง
ไม่เราดูเรื่องเดียวกันใช่ไหมเราสองคนดูเรื่องเดียวกันใช่ไหม
เรื่องเดียวกันครับเรื่องเดียวกัน
เรื่องเดียวกัน
เรื่องเดียวกัน
อ่ะเขาไม่อยากกินของหวานละต่อ
เฮ้ยผมขอใส่อันนึงได้ไหมครับพี่เก่งครับได้เวลากินของหวานแล้ว
เฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้พี่โทรแพรวพราววะ
อะไรคือวู้ฮู้อะ
โทมัส
อ๋อไม่มีอะไร
แสดงว่าอันนี้คือคุณเอาคืนซีนหอมหัวใช่ไหม
ใช่ครับเยอะมากเลยขอเอาคืนหน่อยครับมันสะใจอ่ะ
อ่ะน้องก้องมาเหรอ
ครับผมก็ คือในเรื่องเนี่ย ภาพสวยมากแล้วพี่น้ำปิงคือสวยมาก
แล้วพี่เก่งอ่ะ
สวยกว่า
เอ๊ะ
เราเล่นนะครับ
อ่ะเราชอบซีนไหน
ชอบซีนไหนชอบซีนที่ผีออกมาเหมือนกันเพราะแบบมันตกใจดีแล้วแบบ คือรูปที่พี่น้ำปิงวาดอยู่อ่ะ คือวาดสวยด้วยแล้วก็พอมีผีออกมาก็แบบเฮ้ยน่ากลัวแล้ว
อืมครับ
ชอบซีนนั้นครับ
ผีมันออกมาไงอ่ะ
แหม
<laughs>
เป็นยังไงบ้างเราแบบว่ารู้สึกว่าคือการแสดงของทั้งสี่คนเป็นยังไงบ้างคะ
คือ
กับ pilot เนี้ย
ของทั้งสี่คน
การแสดงของพี่ๆทั้งสี่คนเป็นไง
คือพี่ๆเขาแบบแสดงเก่งอยู่แล้วตั้งแต่ตอนแบบ ตั้งแต่เคยเรียน acting ตั้งแต่สมัยก่อนแล้วคือแบบพี่ๆทั้งสี่ อ๋อตอนพี่เติ้ล คือพี่เติ้ลก็คือเพิ่งเคยเห็นพี่เติ้ลแสดงไม่กี่ครั้งเหมือนกันแต่ว่า ก็คือพี่เติ้ลก็เก่งแต่ว่าพี่ๆทั้งสามคนก็คือแบบเป็นตัวตึงอยู่แล้วตอนเรียน
ใช่เก่งอยู่แล้วครับตัวท็อปเลยเอาจริงๆในเรื่องการแสดงครับเพราะว่าพี่เก่งอ่ะก็ผ่านหลายๆโปรเจกต์มาแล้วแล้วแบบ
acting มาก่อน อ่าใช่
ก็น้ำปิงก็แบบ inner ดีอยู่แล้วครับแบบตั้งแต่
เด็กนิเทศ
ใช่ตั้งแต่แบบ Friendship แล้วแล้วก็แบบไปทำโปรเจกต์ซอมบี้อีกเงี้ยโอ้โหก็แบบได้แบบ ของก็ครบแล้วก็เครื่องก็ครบนะครับรู้สึกว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรนะอุปกรณ์ในการแสดงครับก็แบบแข็งแรงมากๆครับแล้วก็สำหรับพี่เติ้ลกับพี่เฟิร์สเอาจริงๆนะพี่เติ้ลกับพี่เฟิร์สเป็นม้ามืดนะในการแสดงอะเพราะว่าตอนที่เราอ่ะไป
โอ้โห
DMD Friendship ใช่ไหมแล้วแบบมันจะมี
อือฮึ
mission ซ้อม acting
อ่าใช่
ใช่การแสดง ชอบพี่เติ้ลมากพี่เติ้ลแสดงดีมากแบบเป็นทั้ง A ทั้ง
จริงเลย
B ได้เก่งมากเลยครับก็รู้สึกว่าพี่เติ้ลมีของแล้วแบบสำหรับเฟิร์สนะครับเอาจริงเฟิร์สอะเล่นดีอยู่แล้ว เฟิร์สอะชอบแบบเล่นแบบกวนๆ
เอ็นดู เอ็นดูโทมัสก็คือเหมือนแบบรอที่จะแซวสี่คนนั้นมาแบบนานแล้วอะไรเงี้ยเหมือนแบบว่าเราก็ถูกอัดอั้นเหมือนกันเนอะอยากจะรอดูแล้วก็จะได้แซวพี่ๆเขาใช่ไหม
ใช่ครับต้องหาอะไรสักนิดนึงมาแซว ก็เลยแบบครับ ผมก็พี่เก่งกับน้ำปิงก็ เตรียมตัวนะครับ
อย่างก้องอะคะก้องอยากเล่นหนังผีอะไรเงี้ยกับพี่โทบ้างไหม
กล้องกลัวผีอ่ะ
โทมัสกลัวเหมือนกัน
แต่คนนี้น่าจะกลัวกว่า
ใช่ คืออยู่แบบอยู่คนเดียวไม่ได้
เพราะว่า
เพราะว่ากลัว
ครับผม
ก็เล่นด้วยกันกลัวไปด้วยกันเนี่ยนะ
โอ้ก็กลัวครับ
ไม่เดี๋ยวเราสองคนก็คือเริ่มจากว่าไปดู pilot เขมจิราด้วยกันก่อน
อ๋อครับ
จะได้รู้ว่าคือใครแบบว่ากลัวมากกว่ากัน
ครับ เอาแบบคือ แบบตอนที่ผมดูครั้งแรกนะครับผมแบบเห็นซีนแรกผมไม่ได้ expect อะไรเลยแล้วพอแบบมันวื้อขึ้นมาอย่างเงี้ยผมแบบผมตกใจจริง
ตกใจยังไง
แบบ
แค่นี้เหรอเบาไปเปล่า
ก็แบบ
ยังไง
วันนี้พี่โทหน่อย
ได้ครับ
เนียนละพี่โท
เมื่อ
อันนี้เนียนละ
เมื่อ โอ้ย <laughs> เมื่อกี้เป็นซีนแบบตกใจครับผมตกใจ ตกใจเมื่อกี้ซีนตกใจ
อ่ะน้องก้องตกใจไหมคะ
ครับผม
ตกใจไหมคะ
ไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่ครับ
อีกรอบนึงก็คือชินแล้ว
อ๋อ
หมายถึงว่าผีไม่ค่อยตก
โอเคอ่ะฝากค่ะฝาก คู่เราเนาะแล้วก็ฝากผลงานของคุณ
ครับผมก็
ครับก็อย่างแรกเลยนะครับก็อยากจะบอกว่าขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยครับที่มา support เราวันนี้นะครับก็ฝาก Component Club X Teletubbies ด้วยครับเพราะว่าเป็นคอลเลคชันที่น่ารักมากๆเลยครับแล้วก็ฝากพวกเราโทมัสก้องด้วยครับแล้วก็ฝากโปรเจกต์ของพวกเราด้วยก็คือกี่หมื่นฟ้า You Sky Series นะครับก็ฝากไปดู pilot กันด้วยเพราะว่าล่าสุดแล้วแบบผมเห็น pilot ไปถึง1จุด
ที่ล่าสุดที่ผมเห็นใช่ไหมครับ1.3แต่ว่าไม่รู้มันขึ้นมาหรือยังตอนนี้
ใช่ครับก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่แบบพี่ๆแบบคอยเอ็นดูแล้วก็คอยรักกี่หมื่นฟ้า ครับ แล้วก็ ฝาก
ครับก็ฝากโปรเจกต์ของพี่ๆทุกคนในดูมันดิเลยนะครับเพราะแบบตอนนี้แบบมีหลายคนมากที่แบบกำลังถ่ายซีรีส์อยู่ workshop อยู่ครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกคนด้วยนะครับผม
ครับ
เมื่อกี้มี SMS จากทางบ้านค่ะว่าเมื่อไหร่จะมี vlog คู่คะ
เดี๋ยวผมจะตามให้นะครับ vlog คู่
ได้ครับ
เร็วๆนี้
พี่โทรสะกิดแล้วว่า
ตามเลย
ใช่ไหมเร็วๆนี้
เร็วๆนี้
ตามเลยขอ keyword
keyword อ๋อ vlog คู่ กี่โมง
ฝากถึงใครพี่ออฟ
ฝากพี่โทอยากฝากถึงใครครับอันเนี้ย
ครับอันนี้เหรอครับอันนี้น้องก้องฝากเองครับ
พูดลอยๆครับใคร
ผมพูดลอยๆครับ
โอเค
ครับแต่ว่า vlog คู่ก็จะมา
อ่ะ ยังไม่จบนะครับทุกคนยังไม่จบ
เอาเลยค่ะพี่โท
ครับก็ vlog คู่ก็จะมาเพราะว่าแบบเราก็ทำอะไรได้แบบไปเยอะมากเลยครับแล้วก็แบบ
ยังไง อ่า
เราก็ได้ถ่ายรูปไปเยอะด้วย
อ่
skill ละ
ก็แบบพร้อมที่จะลง
า อ่า
ยัง ครับก็พร้อมที่จะลงรูปแล้วก็แบบลงคอนเทนต์ใน vlog นั้นเยอะมากเลยครับ สนุกมากๆวันนั้นใช่ไหม
ใช่
แบบใบ้หน่อย
อ่าโอเค โอเคน้องก้องเอาเลย
อ๋อ โอเคครับอันนี้ใบ้แล้ว
ได้แล้ว
เออไหนๆวันนี้พี่โทบอก skill แล้วแบบต้องบอกลาแบบเทเลทับบี้อ่ะ หมดปะ โอเค อ่ะ
หมดเวลาสนุกแล้วสิ
หมดเวลาสนุกแล้วสิ
โอเคค่ะ
โอเคครับ
มีทุกเหตุการณ์
เดี๋ยวเขาไม่เจ็บไม่เจ็บ
เลือด
ครับ
ครับ
insert insert insert
เอาใหม่ลูกอ่ะหนึ่งสองสาม